ตามหามานานแล้ว เครื่องที่มีเกมโปเกมอน ล็อกแมน เคอร์บี้ มาริโอ หาเล่นได้ในเกมพกพา GB300 รุ่นนี้เลย ตัวเครื่องทำออกมาได้สวยเลย มีปุ่ม LR ด้านหลังด้วย มีสาย AV ให้สามารถเล่นต่อออกทีวีจอใหญ่ได้เลย มีสายชาร์จสำหรับชาร์จเครื่องเกม แล้วก็มีคู่มือให้ด้วย ซึ่งรุ่นนี้เขาอัดเกมมาให้แบบจุกๆ 6,000 เกมเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมในตำนานแบบเครื่อง Famicom Super Famicom Mega Drive Game Boy Game Boy Color Game Boy Advance เกมตู้อาร์เคด และ PC Engine ที่สำคัญที่ผมชอบมากคือ เราสามารถเซฟเกมตอนไหนก็ได้ เล่นไม่ผ่านก็โหลดเซฟกลับมาเล่นใหม่ได้ และที่สะดวกอีกอย่างของรุ่นนี้คือ มีระบบ search หรือค้นหาเกม เพียงแค่เราพิมพ์ชื่อเกมที่เราอยากเล่น มันก็จะค้นหาเกมนั้นในเครื่องนี้ทั้งหมดเลย ใครที่เป็นสายเล่นเกมเรโทร เกมดังในตำนาน เกมคลาสสิก มาจัดเครื่องนี้ไปได้เลย ราคาดี 5 ใบแดงมีทอน ได้ไป 6,000 เกมคุ้มๆเลย ร้านนี้ที่ผมกดมาส่งจากไทยนะ ส่งไวและยังสต็อกหมดเร็วอีก พิกัดสั่งซื้อก็ที่ตะกร้าล่างซ้ายได้เลย